สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับเซลล์การ์ตูนนะคะ ที่สมชายคาร์เซ็นเตอร์ชลบุรีนะคะ วันนี้นะคะน้องการ์ตูนมีรถบ้านเข้าใหม่มานำเสนอนะคะสำหรับใครนะคะที่กำลังตามหารถกระบะแคปอยู่นะคะ ห้ามพลาดคันนี้เลยนะคะ เป็นรุ่น Isuzu D-Max สองจุดห้า เอส แอล เอ็กซ์ ปี สองพันหก นั่นเอง มาพร้อมกับสีฟ้าสวยสดใสแน่นอนนะคะ จะสวยขนาดไหนนั้นเดี๋ยวเราไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ มาเริ่มต้นกันที่ด้านหน้าของเขาเลยนะคะ โคมไฟนะคะเป็นโปรเจคเตอร์นะคะ พร้อมกับไฟตัดหมอกด้านล่างนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับกระจังหน้าที่เป็นโครเมียมนะคะ หรือที่หลายๆคนเรียกโฉมนี้ว่าไฟตาตั้งค่ะ และในส่วนของฟิล์มนะคะ เราเปลี่ยนให้ใหม่เป็นของ วี ดูปองซูเปอร์เซรามิกนะคะ แม็กนะคะเป็นแม็กอลอยหกก้านนะคะ พร้อมกับยางใหม่ทั้งสี่เส้นเลยค่ะ ในส่วนของกระบะท้ายของเขานะคะ มาพร้อมกับแม็กไลเนอร์เรียบร้อย กันชนท้ายนะคะ เป็นงานโครเมียมตรงรุ่นนะคะ ในส่วนของคอนโซลนะคะ เป็นสีดำมาพร้อมกับแอร์แบ็กคู่หน้าค่ะ ส่วนของออปชันนะคะ เครื่องเล่นอยู่ครบเลยนะคะ ระบบแอร์ ซี ดี วิทยุนะคะ และระบบเกียร์นะคะ ได้เป็นระบบเกียร์ manual ค่ะ ต่อกันที่ฝากระโปรงนะคะน็อตทุกตัวอยู่ครบเหมือนเดิมนะคะ แผ่นกันความร้อนยังอยู่ในสภาพที่ดีค่ะ คานหน้าก็เดิมเลยนะคะ แผ่นเพจสติกเกอร์อยู่ครบเหมือนเดิมนะคะ และแบตเตอรี่นะคะ เราเปลี่ยนให้ใหม่เลยนะคะ ห้องเครื่องโดยรวมถือว่าสวยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับ Isuzu D-Max สองจุดห้า เอส แอล เอ็กซ์ คันนี้ คงสวยถูกใจหลายคนเลยใช่ไหมคะ และถ้าใครสนใจนะคะ สามารถโทรหาน้องการ์ตูนได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก สี่ สอง สอง สาม ห้า หก ห้า หก นะคะ หรือว่าติดตามได้ทางเพจรถมือสองชลบุรี รถไม่ดีที่นี่ไม่ขายค่ะ สวัสดีค่ะ
สมชายคาร์เซ็นเตอร์อรัญ รถมือสองอันดับหนึ่งของภาคตะวันออก รถไม่ดีที่นี่ไม่ขาย